โลกของ AI และแพลตฟอร์มที่ดึงคุณอยู่ต่อ คุณเคยสังเกตไหม ทำไมเราเลื่อนฟีดไม่หยุดคลิปสั้น ภาพสวย ข้อความชวนคลิกทุกอย่างถูกออกแบบมาให้เราอยู่กับแพลตฟอร์มนานที่สุด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แพลตฟอร์มแข่งกันดุเดือดเพราะผู้ใช้เท่ากับข้อมูลเท่ากับรายได้ ยิ่งคุณใช้มาก ยิ่งเก็บข้อมูลมาก AI ก็ฉลาดขึ้น ฟีเจอร์ยิ่งดึงดูดวนไปเรื่อยๆ เราเหมือนแมลงเม่าที่บินเข้าหาแสง แม้จะรู้ตัวก็เลิกยาก แต่ถ้า AI ทำให้บางงานหายไป ทำไมคนยังไม่รวมตัวต่อต้าน การเลิกใช้งานเป็นเรื่องยาก เพราะเราพึ่งพามาก และแต่ละคนมีพลังน้อย บางคนได้ประโยชน์จาก AI มากกว่าคนอื่น ทำให้ไม่มีเป้าหมายร่วมชัดเจน แพลตฟอร์มกำหนดข้อมูลข่าวสารและความสนใจทำให้การรวมตัวซับซ้อน ทางออกไม่ได้อยู่ที่ปฏิเสธ AI แต่คือการออกแบบระบบใหม่ นโยบายแรงงาน และฝึกทักษะใหม่ แพลตฟอร์มโปร่งใส ผู้ใช้ควบคุมข้อมูลตัวเอง การกระจายผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม โลกไม่ได้มีแค่ยอมแพ้หรือปฏิเสธ แต่เราสามารถออกแบบการอยู่ร่วมกับ AI ให้สอดคล้องกับค่านิยมของเรา คุณคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้ AI เป็นเครื่องมือช่วยคน ไม่ใช่ขับไล่คน แบ่งปันความคิดเห็นของคุณด้านล่าง Lucky Zone AI.